ต้องระวัง ฮะ โดนครับผม สวัสดีนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าทูไกด์แตกครับวันนี้ก็ออกหมายอีกตามเคยนะครับก็มีน้านันนะครับ มาชวนเป็นเพื่อน <laughs> เราก็ไปด้วย <laughs> เขาชวนเราก็ไปด้วย ไปตกปลาช่อนกันนะครับวันนี้วันหยุด ก็เลยไปกับแกด้วย เดี๋ยวมีผลงานมากน้อย
แค่ไหน
ก็ ไปรอชมกันครับ ย้ำถ้าเราย้ำปลานะฮะ โอ้โหชัดเจนเลยเนี่ย โอ้โห กัดไม่โดนครับ ไอจุดนี้กัดประมาณไม้สองไม้แล้วนะครับ แต่กัดแบบ ระแวงหน่อยนึงนะกัดไม่โดนนะ เนี่ยมันใช่เลยนะเนี่ย โอ้ย พูดไม่ออกเลยครับ จวบนะครับ โอ้โห มีกัดครับผม แต่ด้วยความที่มันมืดครับ กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนเฉยเลย โดนครับผม โดนครับผม โอ้โห เอามาตอนไหนอะเนี่ยน้านัน โอ้โหโดนครับผม แต้มแรกครับผม น้านันครับแต้มแรกครับน้านันครับ โอ้สุดยอดเลย กัดรอบแรกไม่ติดนะ กัดรอบแรกไม่ติดเลยโอ้ยอย่างสวยเลยครับผม ครับเอามาขิงน้านันสักหน่อยนะครับเมื่อเช้าเขาขิงเราเมื่อเช้าเขาขิงเรา นี่ครับผมนะครับ
Wow.
ก็ได้แต้มแรกนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับโอ้โหตัวใหญ่ไซส์ ใช้ได้เลยนะครับโอ้โหแบบ มากัด สองไม้นะครับไม้ที่สองนี่คือ ได้นะครับ ที่จริงคือเขาไล่ไป เขา มาสามไม้นะครับ มีไม้แรกกัดไม่โดนนะครับไม้ที่สอง วืบวาบใส่นะครับแล้วไม้ที่สามก็กัดเลยกัดแล้วก็รอจังหวะแป๊บนึงแล้วก็วัดเลยนะครับ แต้มแรกครับผมมันหมานครับน้าทูไกด์แตกครับฝากผลงานด้วยครับ ครับเมื่อกี้ ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ จากตรงนี้เลยนะฮะ กัดตรงนี้เลย มันก็จะขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ ลอง ตีฝั่งตรงข้ามดูนะฮะ เมื่อกี้ดังฟืดเลย ต้องระวัง ต้องระวัง เอา กัดไม่โดนครับ โอ้โห กัดเฉยครับผมกัดไม่โดนครับผม ฮะ ฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เบ็ดฝังครับ เบ็ดไม่เปิด เบ็ดฝังเบ็ดไม่เปิดอ่ะโห ก็สรุปยอดวันนี้นะครับวันนี้ได้1แต้มนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับน้าทูไกด์แตกครับฝากผลงานด้วยครับสวัสดีครับ